สวัสดีครับผม วันนี้นะครับจะพามาดู สวนลำไยของคุณสุริยะนะครับผม ที่ได้ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือน และมูลไส้เดือนอัดเม็ดของเราฟองคำฟาร์มนะครับ ในการบำรุงฟื้นฟูต้นลำไยหลังเก็บผลผลิตนะครับผม ในส่วนของน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ จะใช้พ่นทางใบนะครับผมประมาณห้ารอบนะครับ แล้วมูลไส้เดือนอัดเม็ดจะใช้หว่านรอบทรงพุ่มต้นลำไยประมาณสองรอบนะครับผม ตอนนี้นะครับผมได้มีการทำสารราดสารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลที่ได้ก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับผมหลังจากราดสารไปนะครับผมแล้วก็มีการเปิดตาดอกโดยการใช้ น้ำหมักมูลไส้เดือนเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตาดอกผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูได้ในคลิปวิดีโอเลยนะครับผม
เพราะทุกรอยยิ้มของเกษตรกรคือความสุขของเรา ฟองคำฟาร์ม เพราะเราใส่ใจในการปลูก